คือพี่เป้าได้ข่าวว่ามันมีร้านเฝอไว้เปิดใหม่ ต้นตำรับจากคนลาวแท้ๆเดี๋ยวจะพาไปดูว่าหน้าตารสชาติมันเป็นยังไงปะ
ขอนแก่นเดี๋ยวนี้หาทานเฝอได้แล้ว ทางเรามาถึงช่วงเช้าพอดีร้านกำลังเตรียมวัตถุดิบทางร้านเลยได้โชว์ให้ดูว่าเส้นเนี่ยนำเข้ามาจากลาวเลย
สองสามวันที่ของหมดแล้วทำใหม่ทุกวันเส้นเหมือนกันจะสั่งมาจากลาวอาทิตย์หนึ่งสองรอบ
อืม
ตัวกากหมูกับน้ำจิ้มเนี่ยทางร้านก็เป็นคนทำเอง เมนูแรกที่เราอยากลองกันมากๆก็คือโคตรเฝอ เป็นเฝอที่จานใหญ่มากๆแล้วทานได้ สี่ถึงห้า คนเลย มีให้เลือกทั้งแบบหมูแล้วก็แบบเนื้อเลยนะคะ วันนี้ทางเราเลยลองเลือกมาเป็นแบบเนื้อ ยกกันให้ดูเลยว่าเยอะจริงๆ แถมตัวเนื้อก็เปื่อยมากๆ ที่สำคัญคือน้ำจิ้มสุกี้ของทางร้าน เป็นสูตรที่คิดเองทำเอง วิธีกินนะคะ ก็คือจิ้มเนื้อหรือว่าผักเนี่ยลงไปได้เลย
มันจะมีความเหมือนแบบหมี่กะทิอ่ะที่มันจะมีความถั่วๆนิดนึงเผ็ดนิดๆ
เมนูต่อไปที่เราจะลองทานกันนะคะ ก็คือเมนูข้าวมีให้เลือกทั้งหมูต้มหมูกรอบแล้วก็เนื้อด้วยนะคะ
เปียก ส่วนตัวเนื้อก็ดี
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่หาทานได้ยากมากๆก็คือข้าวซอยหลวงพระบาง
อันนี้จะเป็นหน้าข้าวซอยเนาะ อืมมันเหมือนสุกี้เลยต่อมีความถั่วเน่าแต่ว่านี่กินง่ายมาก
หรือถ้าใครอยากทานเป็นเส้นบะหมี่มาม่าเนี่ยเขาก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันเซอร์ไพรส์ว่าร้านนี้หมูกรอบเด็ดมาก
แอบ หมูกรอบดีมาก
ตบท้ายอะไรแซ่บๆให้ถึงเราแท้ๆก็ต้องเป็นลาบก้อย
อันนี้เรียกว่าก้อยยอ อืมกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นข้าวคั่วมาเต็มพริกกากหมูนะคะจากที่ร้านทำเองผัดสดๆใหม่ๆอืมเผ็ดจัดจ้าน ถ้าคนขอนแก่นอยากกินแบบว่าเฝอต้นตำรับลาวแท้ๆแนะนำให้มาร้านนี้เลย
ร้านที่ว่าก็คือเฝอเวียงจันทร์ at ขอนแก่นต้นตำรับจากเฮียเจมส์สูตรจากเวียงจันทร์แบบลาวแท้ๆแถมที่ร้านเนี่ยต้มน้ำซุปแยกหม้อหมูกับเนื้อด้วยนะคะเฮียเป้าการันตีเลยว่าแซ่บจริงพิกัดร้านตั้งอยู่ถนนกลางเมืองติดกับร้านแซ่บเสดิร์ดเลย
เป็น คะ พิ
มีที่จอดรถหลังร้านหมุดตามมาได้เลยจ้า
ปัก